ไขข้อสงสัย ไฟเบอร์กับโพรไบโอติกต่างกันยังไง ไฟเบอร์เป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดหนึ่งที่ได้จากพืช ร่างกายไม่สามารถย่อยเองได้ แบ่งได้เป็น 2 ประเภทได้แก่ ไฟเบอร์ที่ละลายน้ำได้ เช่น ข้าวโอ๊ต ถั่ว และผลไม้บางชนิด ไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำ เช่น ผลิตภัณฑ์จากข้าวสาลี คีนัว ข้าวกล้อง พืชตระกูลถั่ว ผักใบเขียว probiotics probiotics คือกลุ่มของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ ซึ่งอาศัยอยู่ในระบบทางเดินอาหาร โดยทำหน้าที่เสริมสร้างความสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ ช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน และช่วยให้ลำไส้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความแตกต่างระหว่างไฟเบอร์และโพรไบโอติก ไฟเบอร์เป็นตัวช่วยในกระบวนการย่อยและการขับถ่ายให้เป็นปกติ ป้องกันอาการท้องผูก และช่วยรักษาสมดุลของระดับน้ำตาลในเลือด ขณะที่ probiotic เป็นจุลินทรีย์ที่ช่วยปรับสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ และส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกัน แม้ว่าทั้งสองไฟเบอร์และ probiotics จะมีบทบาทต่างกัน แต่ทั้งคู่ก็ทำงานร่วมกันได้อย่างดี ในการเสริมสร้างสุขภาพของลำไส้ และระบบทางเดินอาหาร เมื่อร่างกายได้รับไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำ เจ้าตัวเนี้ยจะกลายเป็นอาหารให้กับ probiotic ซึ่งทำให้จุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้เจริญเติบโต ช่วยส่งเสริมระบบทางเดินอาหารให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้น ท้องผูกควรกินไฟเบอร์หรือ probiotic ขึ้นอยู่กับสาเหตุของอาการท้องผูกในแต่ละบุคคลค่ะ หากท้องผูกเกิดจากการที่อุจจาระแข็งตัว การทานไฟเบอร์จะช่วยได้ดี แต่ถ้าท้องผูกเกิดจากปัญหาภายในระบบลำไส้ การทาน probiotics จะช่วยปรับสมดุลของแบคทีเรียในลำไส้ทำให้การขับถ่ายเป็นปกติขึ้นค่ะ